สวัสดีครับ ทีเด็ดบอลดังวันนี้จะพามาพบกับบทวิเคราะห์ศึกฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกระหว่างสเปนพบยูเครน ราคาต่อรองเปิดมาที่สเปนต่อ 1 ลูก สเปนเตรียมเปิดสนามอัลเฟโด ดิสเตฟานโนต้อนรับการมาเยือนของทีมยูเครน โดยเจ้าบ้านสเปนภายใต้การนำทีมของหลุยส์ อินริเก้พาทีมนั้นเอาตัวรอดมาได้ในเกมที่แล้ว ที่ไล่ตีเสมอมากับเยอรมนีในช่วงทดเวลาท้ายเกมพอดีทำให้พวกเขานั้นรักษาสถิติที่ดีด้วยการไม่แพ้เอาไว้เป็นเกมที่ 12 ติดต่อกันแล้วในทุกรายการ ส่วนทางฝั่งยูเครนภายใต้การนำทีมของอังเดรเชฟเชนโกยังพาทีมนั้นทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม เกมที่แล้วนั้นก็เป็นการพาทีมประเดิม 3 แต้มทำให้ตลอด 13 เกมหลังสุด พวกเขานั้นก็ยังคงไม่แพ้ใคร ดูแล้วเกมนี้ยูเครนยังเล่นด้วยความลงตัวอยู่ แม้ว่าเจ้าถิ่นจะเป็นยอดทีม แต่ก็น่าจะมีลุ้นยันไหว หรือถ้าแพ้ก็แพ้ไม่เกินแต้มต่อในเกมนี้ ทีเด็ดฟันธงวันนี้รองไปเลยยูเครน สกอร์ที่คาดยูเครนบุกมาเสมอสเปน 1-1 ต่อกันที่คู่ที่ 2 ระหว่างสวิตเซอร์แลนด์พบเยอรมนี ราคาต่อรองเปิดมาที่เยอรมันต่อครึ่งลูก สวิตเซอร์แลนด์เตรียมเปิดสนามแซงยาขอบปาร์คต้อนรับการมาเยือนของทีมเยอรมัน โดยเจ้าบ้านสวิตเซอร์แลนด์ภายใต้การนำทีมของวลาดิเมียร์เพคโควิชพาทีมนั้นพังมาในเกมที่แล้วที่แพ้มาต่อยูเครน และนั่นก็เป็นการแพ้หนแรกในรอบ 4 เกมเลย ส่วนทางฝั่งเยอรมันภายใต้การนำทีมของโยอาคิมเลิฟเกือบจะพาทีมนั้นเก็บ 3 แต้มแรกได้แล้ว แต่ก็ดันเสียประตูในช่วงท้ายเกมอยู่ดีทำให้ตลอด 6 เกมหลังสุดของพวกเขานั้นยังไม่แพ้ในทุกรายการ ดูแล้วเกมนี้เยอรมัน แม้ว่าชื่อชั้นของพวกเขานั้นจะดูคมอยู่ก็จริง แต่ทว่าจากเกมที่แล้วก็ยังไม่ได้มีระบบทีมเวิร์กที่ลงตัวเท่าไหร่นักทำให้เกมนี้แม้ว่าเจ้าถิ่นอย่างสวิตเซอร์แลนด์จะแพ้มาก็จริง แต่เกมนี้ก็น่าจะเอาอยู่แน่นอน ทีเด็ดฟันธงวันนี้รองไปเลยสวิตเซอร์แลนด์สกอร์ที่คาดสวิตเซอร์แลนด์บุกมาเสมอกับเยอรมัน 2-2 และถ้าคุณคิดแบบเราก็จัดไป แต่ถ้าคุณคิดว่าไม่ใช่ก็แทงสวนไปเลย และถ้าคุณชอบคลิปทีเด็ดแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้เราด้วย จัดไปเลยจ้าแล้วจะไม่เสียใจอย่างแน่นอน